เบียร์เป็นยังไงบ้างฮะ ช่วงนี้ศึกใหญ่หลวงไหม
ใหญ่อยู่นะ <laughs> ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่นะ กังวลไหมฮะหรือว่าอะไรยังไง
ก็ไม่ได้กังวลอะไรก็ตามปกติ เพราะเราไม่ได้มีอะไรให้แบบเป็นกังวล
อืม
ก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยเดินไปตามเรื่องตามราวส่วนใครจะทำอะไรยังไงก็ต้องปล่อยเขาทำไป
ครับ
ก็ให้เขาร้องทุกข์กล่าวโทษมาหน้าที่อาจารย์ก็มีหน้าที่ในการชี้แจง
อ่า
ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วถ้าใครมีใครชี้หรือกล่าวโทษมาหน้าที่เราก็คือชี้แจงเปิดเผย ให้กระจ่างอย่าปิดปกอย่าปกปิดอย่าปิดบัง
อืม
อืม
คือเมื่อวานเนี้ยผมได้คุยกับทางกองทัพธรรมทั้งทนายอนันต์ชัยแล้วก็มหาหมีนะครับแน่นอนมีอยู่สองสามเรื่องหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์
อืม
นะก็มีเรื่องของการเปิดรับบริจาค มีเรื่องของ การเป็นบุคคลล้มละลาย
อืม
ว่าบวชได้หรือเปล่านะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทนายอนันต์ชัยเขาจะไปที่ สอบสวนกลางไม่รู้ไปยื่นเรื่องอะไรนะแต่เมื่อกี้มีคนไปยื่นเรื่องแล้วก่อนก่อนคนหนึ่งนะเรื่องของ หมิ่นเบื้องสูงนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่ถามนะครับ
ใช่
อาจารย์จะลงถอนหายใจทำไมฮะอาจารย์
เราเป็นชาวพุทธกันจริงๆเหรอฮะชาวพุทธที่น่ารักนี่เราต้องเอาหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกมาแจกให้กันอย่างนี้เหรอ แม่ชาวพุทธเราต้องมีเมตตาต่อกันมากกว่านี้มีพรหมวิหารธรรมให้กันมากกว่านี้นะความรู้สึกผมผมรู้สึก
อ่า
เหนื่อยใจแทนเลยถ้าบอกว่าเป็นชาวพุทธแต่แบบแจกของใหญ่ให้กันอย่างเงี้ยทั้งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกอะไรเงี้ยผมว่าเบาได้เบานะครับแหมเมตตากันคุยกันดีๆได้คุยกันหรือยัง
อ่า
เออถ้ายังไม่ได้คุยก็อย่าเลยถ้าไม่ได้คุยแล้วก็ไปจบที่ศาลอย่างผมมาดีกว่าแต่อย่ามาแต่อย่ามาแบบนี้เลยอย่ามายัดเยียดข้อหาอะไรซึ่งดูไม่น่าจะเข้าให้มันเข้าให้ได้อย่างเงี้ย ตาตันตะแบงตะบันเพื่อให้มันได้ให้ได้เงี้ยผมไม่เห็นด้วยเลย
อืม
ถ้าบอกเป็นชาวพุทธเมตตากันครับ
ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมันไปมาอะไรยังไงนะแต่ว่าเอางี้เอาทาง อาจารย์เบียร์ก่อนนะฮะอาจารย์เบียร์ เราเราเริ่มที่เรื่องไหนดีก่อนดีเอาเอาเรื่องล้มละลายก่อนหรือว่าเรื่องการสอนก่อนดี
แล้วแต่เลย <laughs> เออ
เอาการสอนก่อน เมื่อวานเนี้ยมหามีบอกผิดหมดเลย
อืม
ผิดหลักการสอนหมดเลยเรื่องสอนธรรมะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เรียนจบอะไรนะอาจารย์อาจารย์จะลงเขาต้อง
ไปเรียน
นักธรรมตรีผมเข้าใจว่านะนะนะ
ปริยัติปริยัติใช่ไหม
คือการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกต่างๆเช่นแผนกบาลีหรือแผนกธรรมเนี่ยก็ผมว่ามันเป็นเรื่องความใส่ใจส่วนบุคคลอ่ะใครอยากเรียนก็เรียนใครไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนการศึกษามีหลายอย่างอาจจะไปสายอภิธรรมก็ได้อาจจะไปเรียนบาลีใหญ่ก็ได้ไม่ต้องไปเรียนบาลีในระบบไปเรียนบาลีใหญ่
ครับ
ก็ได้คือผมว่าการศึกษามันเลือกได้แหละแต่นี้ว่า คือผมอยากให้ to be fair นิดนึงอ่ะ ก็เขาพูดสดถามสดตอบสดความคลาดเคลื่อนมันต้องมีผมว่าคุณอุ๋ยทำวงการทีวีน่าจะเข้าใจว่าอะไรสดๆบางทีมันอาจจะมีพลาดบ้างถ้าคุณอยากให้ชัวร์ก็เอาพระไตรปิฎกมานั่งกองแล้วมานั่งเปิดหน้ากันดิถ้าอย่างนั้นเอานั่นคือร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราอิงตามตัวบทก็คือพระไตรปิฎกแต่ถ้าถามว่าตราบใดก็ตามถ้ามันยังเป็นการแสดงธรรมแบบสดการตอบถามถามตอบแบบสดความคลาดเคลื่อนมันต้องมีเราต้องผมว่าเราต้องใจกว้าง
อ่า ครับ อืม
ผมยังยืนยันนะว่าเราผมเราควรจะมองเห็นประโยชน์มากกว่าอะไรที่เขาสอนพลาดก็ท้วงไปอ่าไอ้เรื่องนี้คลาดเคลื่อนนะเขาก็เขาก็ยอมรับเขาก็แก้ไขเขาก็พูดเขาก็นั่นคือข้อดีของเขา
ครับ อ่าอาจารย์อาจารย์เบียร์สอนธรรมเนี่ย สอนมาจากอะไรความรู้เรื่องของธรรมะมาจากอะไร
ก็ส่วนหนึ่งก็มันก็ต้องมาจากพระไตรปิฎกอยู่แล้ว
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากการปฏิบัติแต่เราก็ต้องปฏิบัติเนี่ยต้องเอาเข้ากันได้กับในพระไตรปิฎกต้องสอดรับไม่ขัดแย้ง
อาจารย์เบียร์เรียนเรียนเรียนธรรมะเรียนพุทธศาสนาจากจบอะไรครับที่ที่ทาง
นักธรรมตรี
ใช่ไหมอันนี้ถูกต้องอย่างที่ทางมหาหมีเขาบอกหรือว่าทนายเปียกบอก
นักธรรมตรี ใช่ก็สมัยที่เราบวชครั้งแรกใช่บวชครั้งแรกมันคือคนบวชเนี่ยมันบังคับเรียนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติตามหลักสูตรก็คือนักธรรมตรีตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนเรียนสอบไปตามเหตุตามปัจจัยเขาก็
อืม
อาจารย์ลึกให้ว่าเป็นนักธรรมตรีอาจารย์จะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยจบนักธรรมตรี
อ่า
ลืมไปแล้วด้วยซ้ำแล้วก็เราก็มาอ่านหนังสือศึกษาเองคือถ้าบอกว่าจะต้องไปศึกษาจากในระบบการเรียนการศึกษาตามหลักคำสอนเนี่ยที่บาลีหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์จรงค์พูดมาคำถามคือแล้วจะมีพระไตรปิฎกไว้เพื่อก็อาจารย์อ่านพระไตรปิฎกเองก็ได้ไงแต่ส่วนอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็ไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือไปถามผู้รู้เพิ่มเติมแล้วเราก็มาบวกกับการศึกษาและปฏิบัติตามด้วยเพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปมีอะไรมาเป็นกระตัวการันตีว่าเราจะสามารถสอนธรรมะได้อย่างนี้พระตามป่าตามเขาเอาเวลาที่ไหนไปนั่งเรียนบาลีอย่างพวกเราทุกคนที่สามารถทำกิจการงานในโลกปกติเนี่ยเราจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนบาลีจะเอาเวลาที่ไหนไปศึกษาเล่าเรียนแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกสี่สิบกว่าเล่ม
อ่า
คำถามคือเอาจากที่ไหนแค่เงินจะซื้อเนี่ยตู้หนึ่งเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทยังไม่มีปัญญาซื้อก็ได้ซ้ำข้อมูลมันเข้าไม่ถึงแต่อาจารย์สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เราก็ไปหาข้อมูลมาศึกษาเริ่มอ่านเริ่มศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์บวกกับในตำรับตำราเอามาเข้ากันว่าเข้ากันได้ไหมแล้วเราก็เดินหน้าในการปฏิบัติไปเพราะฉะนั้นเวลาเขาสอนเขาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์สอนผิด
อืม
ชี้มาสิผิดเรื่องอะไรถ้าอาจารย์ผิดจริงอาจารย์ก็จะแก้ไขขอโทษแล้วก็ทำคืนต่อธรรมด้วยการชี้แจงว่าอ่ะอันนี้อาจารย์พูดผิดนะฟังอันนี้แทนนะอันนี้ถูกกว่า
อืม
ก็แค่นั้นเองหนังสือยังพิมพ์ผิดได้เลยก็ไปแก้ไขในพระไตรปิฎกบางอย่างที่มันยังไม่เข้ากันได้เขาก็ใส่เชิงอรรถไว้ว่าอันนี้หมายความว่าอะไรมีนัยยะว่าอะไรที่คนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยอย่างกรณีในพระไตรปิฎกเนี่ยที่เขียนว่าสุกรมันทวะสุกรมันทวะคนหนึ่งก็บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นหมูนะสุกรมันทวะอีกคนหนึ่งบอกว่าน่าจะเป็นเห็ดพิษนะหรือเป็นอีกอันหนึ่งบอกว่าหมูเนี่ยไปกินเห็ดพิษมาแล้วเอาเนื้อหมูไปกินอีกทีนึงก็เลยเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่พระเจ้าเนี่ยปรินิพพานมันก็มีความเห็นของแต่ละคนแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในการสอนเนี่ยมันต้องชี้ให้ได้ว่าผิดอะไรคำถามคืออย่างมหาหมีพูดเนี่ยที่อาจารย์เห็นในรายการเมื่อกี้เนี่ย
อ่า อ่า
ว่าอาจารย์เนี่ยสอนถูกต้องไหมถูก
เออ
ชัวหัวก็มาถูกเนื้อหาถูกต้องไหมมันเป็นพื้นๆแต่ก็ถูกแต่พอเวลาเจาะเข้าไปเรื่อยๆจริงๆไม่ถูกอ้าวสรุปมันไม่ถูกเรื่องอะไรอ่ะ
อ่า
ก็ไม่ไม่สามารถตอบได้ว่าไม่ถูกยังไงอย่างเงี้ยอืม
อืมอ่าอ่าไหนไหนอาจารย์เบียร์พูดถึงมหาหมีอ่ามีมีเสียงของมหาหมีจากรายการเมื่อวานใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังหน่อยเรื่องของการสอนที่ว่าที่บอกว่าผิดอ่าต้องมีการศึกษาก่อนนะฮะอ่าลองฟังหน่อยอันนี้ นาทีกว่าๆอ่าแต่ลองฟังนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ
เขาสอนผิดยังไง อย่างที่ผมบอกว่ามีผิดและมีถูก แต่สิ่งที่ผิดเนี่ยเป็นการแตะเข้าไปในหลักการของพระไตรปิฎกเนื่องจากว่า ในการสอนทำอะไรก็แล้วแต่คนที่สอนจะต้องมีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออย่างขั้นต้นเลยนะครับ ก็คือปริยัติต้องศึกษาเล่าเรียนก่อน ถ้าคุณไม่เรียนคุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณสอนถูกหรือผิด
อ่า
ไปทรงจำมาไปอ่านหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งมา แล้วไปสอนเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงในเมื่อคุณไม่ได้เรียนตามหลักสูตร หลักสูตรในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียนปริยัติปฏิบัติเวทปริยัติเนี่ยคือเรียนพระไตรปิฎกนะครับ เรียนพระสูตรพระวินัยพระพิธรรมเรียนอรรถกถาเรียนฎีกาเรียนนุฎีกา ทีนี้เนี่ยในการกล่าวเนี่ยกล่าวของฆราวาสที่สอนธรรมเนี่ย ยกหลักธรรมขึ้นมาเนี่ยถูกนะครับ ก็คือหลักธรรมที่ท่านพูดนะมันมีในพระไตรปิฎก ยกหัวข้อธรรมมา แต่เวลาอธิบายเนี่ยอธิบายพื้นๆเนี่ยถูกไหมถูกครับ แต่ถ้าลงลึกปั๊บเนี่ยมันจะผิดและจะเพี้ยนไปทันที แล้วก็ไม่มีบัญญัติในพระไตรปิฎก แล้วก็มีการอ้างว่าพระพุทธเจ้ากล่าว แล้วก็มีบัญญัติไว้อย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงเนี่ยพอสืบค้นแล้วเนี่ยมันไม่มี อย่างเช่นเป็นต้นว่า
อ่า
กรณีการที่ไปด้อยค่าเรื่องการสวดมนต์เรื่องพระปริยัติพระปริตต่างๆ พระปริตนะฮะพระปริตก็คือบทสวดมนต์ต่างๆ แล้วก็ไปด้อยค่าการ ในในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การอะไรครับ
ทำน้ำมนต์
มันมีหลายอย่างการทำน้ำมนต์ก็คือพระปริตเหมือนกัน
อ่า
คือทุกอย่างเนี่ยมันมีในพระสูตรตันตปิฎกมันมีในพระสูตรแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเองท่านก็ทำ
ครับ อืม
แล้วพระปริตคือหลักธรรมที่เป็นเครื่องคุ้มครองเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ให้เรียน ไม่ใช่เดรัจฉานวิชาใช่แล้วครับ การกล่าวถึงเดรัจฉานวิชาโดยไม่แยก คำว่าเดรัจฉานวิชาคือสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ขวางธรรม ถ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเดินไปตรงเนี้ย
มหาหมีบอกว่าอย่างนี้ความจริงในรายการพูดเยอะกว่านี้ท่านผู้ชมไปหาย้อนหลังฟังเมื่อวานอาจารย์เบียร์ว่าไง
ก็มันก็ถูกของท่านนะนะแต่มันมันก็ยังชี้ไม่ได้ว่าอาจารย์พูดผิดเรื่องอะไรอย่างกรณีแบบก็
อยากให้ชี้มาเลยว่าพูดผิดเรื่องไหนเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ชี้มาสิเวลาจะบอกว่าใครผิดอะไรมันก็ต้องชี้ให้ได้ว่าเขาผิดเรื่องอะไร
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าถ้าชี้ผิดชี้มาเลยแล้วอาจารย์แก้ให้ถ้ามันไม่ถูกต้องแก้เลยไม่ใช่ปัญหาเลยอาจารย์ไม่ใช่ผู้ดื้อด้านขนาดนั้นถ้าบอกมาอาจารย์ผิดตรวจสอบแล้วผิดจริงอาจารย์ยอมแก้ไขยอมขอโทษตามเหตุตามปัจจัยตามปกติอาจารย์ทำในไลฟ์สดแบบนี้ประจำลูกศิษย์แย้งขึ้นมาอาจารย์อันนี้พูดผิดนะเปิดหน้านี้ดูสิอาจารย์เปิดเออว่ะพูดผิดจริงเว้ยอาจารย์ก็แก้ให้อาจำอันนี้นะแทนก็แค่นี้เองมันก็แค่นี้มันจะไปยากอะไรเพราะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะศึกษาดีแค่ไหนมันก็มีโอกาสในการจำผิดจำพลาดเป็นเรื่องปกติเพราะอาจารย์เนี่ยปกิณกะธรรมเนี่ยคืออาจารย์พูดอยู่ตลอดเวลาถามถามมาต่อไปถามมาต่อไปวันหนึ่งมันไม่รู้กี่ร้อยคำถามอย่างเงี้ยอาจารย์ก็นั่งต่อไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ที่ผิดเนี่ยผิดเรื่องอะไรก็ต้องชี้มา
อืม
อืม
ทางทนายกองทัพธรรมเนี่ยเขามองว่าอ่าอย่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ใช่ไหมฮะทนายพัฒน์อาจารย์จตุรงค์เกี่ยวกับเรื่องของพระไตรปิฎกหรือว่าพระพุทธศาสนาใช่ไหม พออาจารย์เบียร์ไปสอนโดยที่มันผิดเพี้ยนไปแล้วมันไม่ตรงแบบเป๊ะๆแล้วเขากลัวมันเพี้ยน แล้วมันผิดเหมือนกับเคสเชื่อมจิตทางทนายกองทัพธรรมบอกเคสเชื่อมจิตก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้เขาเลยเข้ามาตรวจสอบ
มันไม่เห็นจะคล้ายกันตรงไหนเลยอันนั้นมันผิดโดยตรงไง
อ่า
อนาคามีกลับมาเกิดเนี่ยคำถามคืออาจารย์สอนผิดเรื่องนี้ไหมล่ะอาจารย์ก็ไม่ได้สอนผิดไงดังนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าอย่างในกรณีที่ท่านยกตัวอย่างมาเรื่องน้ำมนต์พระปริตอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ได้ไปแย้งเรื่องน้ำมนต์พระปริตนี่
ครับ
อาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์แย้งเรื่องน้ำมนต์ในกรณีอะไรน้ำมนต์ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสามารถสามารถล้างแล้วแก้กรรมสามารถล้างแล้วสามารถทำให้ชีวิตปลดปลดภาระหนี้สินร่ำรวยเงินทองอาจารย์พูดในกรณีนี้คือไสยศาสตร์ศาสตร์แห่งการหลับไหลที่สามารถเอาน้ำมนต์เนี่ยมาดลบันดาลสิ่งนู้นสิ่งนี้อาจารย์พูดในกรณีนี้ส่วนพระปริตก็ส่วนพระปริตไปสิส่วนน้ำมนต์ที่อาจารย์พูดคือการตำหนิติติงตามธรรมตามที่เจ้าบัญญัติว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลแต่สิ่งที่เขาสอนกันเต็มประเทศคือเอาน้ำมนต์ไปดลบันดาลกรรมไงนี่คือสิ่งที่อาจารย์ชี้ว่ามันผิดคำถามคือท่านได้เข้ามาศึกษาสิ่งที่อาจารย์พูดบ้างหรือเปล่าหรือไปฟังเอาการตัดคลิปสั้นๆแล้วก็เอามากล่าวว่าอาจารย์เนี่ยสอนผิด
อืม อ่าคือถ้าฟังจากอาจารย์เบียร์คือยืนยันว่าโอ้โหไม่ได้แบบผิดเพี้ยนไปแบบเหมือนที่อื่นที่ว่าเขามีคดงคดีแล้วก็ถูกกล่าวหาหรือว่าดำเนินการอะไรกันอยู่
อืม
ส่วนเรื่องที่ว่าสอนเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยได้ฟังกันแบบเต็มๆไหม
อืม
ถ้าผิดตรงไหนก็บอกมาพร้อมแก้ไขอยู่แล้วมีคนแย้งมาขณะไลฟ์ก็แก้ไขเลย
ถูกต้อง
อ่ะแต่ไม่เคยได้คุยกันกับทางมหาหมีหรือว่าทนายเปียก
ไม่เคย
ทางกองทัพธรรมเคยเจอเคยเจอเคยคุย
ไม่เคย ไม่เคยเลยอาจารย์ก็ยังงงอยู่ว่าคือจริงๆแล้วอาจารย์ผิดพลาดอะไรเนี่ยควรแก่การถามอาจารย์ก่อนว่าสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเขาได้ยินได้ฟังมาจริงไหม
อืม
แล้วอาจารย์พูดแบบนี้จริงหรือเปล่าควรหาเหตุผลกับอาจารย์ก่อนนี่มาเล่นมาบากล่าวหาแล้วว่าอาจารย์ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ถามก่อนคนเราเนี่ยเวลาจะชี้แจงกล่าวโทษแก่ใครเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคนมาจ่าวโจทย์ว่าคนเนี่ยทำผิดพระพุทธเจ้าความรู้ถึงพระองค์เนี่ยพระองค์เรียกมาถามก่อนยังไม่ตัดสินโทษเขานะ
ครับ อ่า
เรียกมาถามก่อนว่าเธอพูดแบบนี้จริงไหมพระเจ้าอ่ะไปคนนั้นยอมรับว่าพูดจริงเธอเป็นโมฆะบุรุษเอาเรียกไปคุยก่อนสิถามอาจารย์มาช่องทางการติดต่ออาจารย์ไม่ได้ยากเลยถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์พูดแบบนี้จริงไหมจุดเจตนาจุดประสงค์ในการพูดเพื่ออะไร
อืม ครับ
อธิบายหลักการเหตุผลให้ฟังหน่อยภาพรวมคืออะไรจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันถูกหรือมันผิดอ่ะถ้าชี้โทษแก่กันแบบเนี้ย มันง่ายมากเลยมันจะไม่มีเรื่องมีราวไม่มีปัญหาแต่เพราะไม่ทำตามคำสอนยึดตามความเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งมันเลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นได้นี่ไงอืม
อืม ถ้าเกิดว่าได้เจอกันพร้อมคุยพร้อมถกกันเลย
พร้อมคุยเลย
ผิดถูกอะไรยังไงมามาว่ากันตรงนั้นเลย
ใช่เราคุยกันในฐานะกัลยาณมิตรคือการที่เราจะเผยแผ่ธรรมะหรือช่วยกันปกปักรักษาศาสนาอาจารย์เข้าใจทนายอนันต์ชัยมหาหมีว่ามีเจตจำนงในการปกปักรักษาพระศาสนา
ครับ อืม
แล้วหลายคนก็มองว่าท่านทำไม่ถูกต้องอาจารย์ก็เช่นเดียวกันมีเจตจำนงในการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อเผยแผ่พระศาสนาหลายคนก็มองว่าอาจารย์ทำไม่ถูกต้องมันมีมุมถูกมุมผิดกันคนละมุมอยู่แล้วแต่อย่าไปคิดว่าตัวเองถูกทั้งหมดอาจารย์ไม่เคยคิดว่าตัวเองถูกทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาคุยกันควรคุยกันแบบกัลยาณมิตรแล้วหาวิธีการอะไรที่เข้ากันได้โดยเนื้ออรรถเนื้อธรรมอ่ะช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาต่อไปแต่อะไรยังลงกันไม่ได้วางไว้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยหาข้อทางแยกทางออกกันทีหลังควรจะยึดตามคำสอนแบบนี้สิทำไมไม่ทำกัน
อ่า อืมอ่าเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวฝากทีมงาน <laughs>